มันเป็นเพียงภารกิจเล็กๆธรรมดาไม่มีอะไรต้องกังวลพ่อเตรียมของขวัญวันเกิดให้ลูกแล้วแต่ลูกห้ามแอบเปิดดูก่อนพรุ่งนี้พวกเราจะกลับมา ครอบครัวของเราจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารแปดดาวด้วยกัน แม่เลือกรถและหมวกกันน็อกที่ลูกชอบไว้ให้แล้ว โอ้ทำไมคุณพูดแบบนั้นแล้วเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณสัญญาไว้ล่ะพ่อคะแม่คะฉันจะออกไปข้างนอก ข้าถูกไล่ออกมาข้าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีจะแก้ไขยังไง หัวหัวเจ้าไปเอาน่องไก่มาจากไหนข้าเห็นมันวางบนโต๊ะเจ้าไม่เห็นเหรอเออข้าไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันแล้วตอนนี้ข้าเริ่มรู้สึกหิวแล้วเหมือนกัน หืม เอ๋ เจ้ากำลังไปไหนช่วยชีวิตคน รอเดี๋ยว ข้ามั่นใจแล้วว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงให้อิสระเราแบบขนาดนี้ถ้าเราพึ่งพาเขาแม้แต่เล็กน้อยเราจะตายไล่ตามไปไล่ตามไปไหมข้าเองก็ขับรถเก่งไม่แพ้ใครอืม คุณย่า ไงในที่สุดเธอก็ยอมปรากฏตัวออกมาแล้วเหรอ เป็นนายนี่เองนายทำอะไรกับย่าของฉัน ฮีโร่ผู้ลงทันเธอคงไม่คิดว่าเด็กที่ตัวเองช่วยชีวิตในวันในวันนั้นจะเป็นรองผู้นำของสมาคมมังกรดำถ้าฉันไม่ฉลาดฉันก็คงไม่สามารถหาตัวตนที่แท้จริงของเธอได้ส่วนย่าที่เธอพูดถึงตอนนี้เธอคงถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านอยู่ข้างในแล้วฮ่าฮ่า แต่ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะคุณฮีโร่ผู้ลงทัน โอ้ไม่สิฉันควรจะเรียกเธอว่าหมิงอี้โยมากกว่า ขนาดความตายของตัวเองเข้าใกล้มาแล้วยังมีเวลาไปสนใจชีวิตของคนอื่นอยู่อีก เธอควรจะเป็นห่วงตัวเองมากกว่านะใครก็ตามที่กล้ามาต่อต้านสมาคมมังกรดำของเรา มันจะมีชะตากรรมเดียวที่รออยู่เท่านั้น นั่นก็คือ นั่นใคร ฮะ อาร์ค นี่เจ้าเป็นอะไรไหม เจ้ามาได้อย่างไรเจ้าไม่ควรประมาทเราพร้อม เรามาพร้อมเรามาช่วยเหลือเจ้าหากเจ้ากลัวที่จะสูญเสียเจ้าก็ทิ้งขยะเหล่านี้ให้พวกข้าจัดการเองแต่มันไม่มีของฟรีหรอกนะเจ้าต้องจ่ายด้วยการเลี้ยงอาหารให้อร่อยให้ข้ากิน ฉันจะไม่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วขอบคุณนะ ถ้าคุณญาติและคนอื่นๆยังมีชีวิตอยู่พวกเขาต้องซ่อนตัวอยู่ในโรงน้ำแข็งใต้ดินเราต้องดับไฟข้างนอกก่อนเดี๋ยวฉันไปหาแหล่งน้ำไม่ต้องลำบากขนาดนั้นข้ามีเครื่องรางที่สามารถสร้างน้ำได้อยู่อาหัวนี่มันสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างมากอาจารย์เฉวียนเกอมีน้ำใจจริงๆข้าจะจัดการกับคนพวกนี้ให้เองส่วนเจ้าไปช่วยอาโยดับไฟ เจ้าคิดอะไรอยู่พลังยาของข้ามีน้อยมากเจ้าต้องไปดับไฟส่วนข้าจะเป็นคนจัดการคนพวกนี้แทนอ้าจริงด้วยงั้นข้าจะจัดการเอง ผนึกสถานสวรรค์แย่แล้ว โหสามารถหลบการโจมตีของข้าได้ด้วยน่าสนใจดีดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ข้าควรจะนำวัสดุดีๆหายากนี้กลับไปให้ผู้โสโมเพื่อทำอาหารเพื่อทำการวิเคราะห์ก็น่าจะดี มีอยู่สี่มีอยู่สี่คนขอบเขตสลอมนุษย์และหนึ่งคนอยู่ในขอบเขตเวียงจันทร์ท่านอาจารย์ท่านหลอกข้าอีกแล้วศัตรูจากนิกายกุยอี้มันแข็งแกร่งมากเหรอ ปลาเบ็ดเตล็ดทั้งสี่ตัวนี้ก็เหมือนกับข้าแต่เจ้าพวกคนแต่เจ้าคนหัวโล้นที่อยู่ตรงหน้านะมีขอบเขตสูงกว่าข้าสองขั้น ฉันจะปกป้องเธอเธอพาเด็กหนีออกไปก่อน เจ้ากำลังพูดอะไร พรจากกระแสน้ำที่ถูกครอบงำโดยวารีลึกลับ นี่คือ ด้วยของพลังยันนี้ ด้วยพลังของยันน้ำนี้ที่ท่านอาจารย์อาของข้าสร้างขึ้นเจ้าสามารถทนต่อการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงได้ประมาณครึ่งชั่วยามเจ้ามีคนสำคัญที่ต้องไปช่วยใช่ไม่ใช่หรือเจ้ากำลังมัวรออะไรอยู่ แต่เธอ หยุดพูดแล้วรีบไปได้แล้วการช่วยชีวิตผู้คนเป็นสิ่งสำคัญตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง ไปพาตัวพวกเขามาแล้วระวังตัวอย่าสร้างความเสียหายให้กับโลกขอรับ เจ้าหัวโล้น เจ้าหัวโล้น ให้ข้าจัดการเองส่วนเจ้าไปจัดการกับคนที่เหลือ เข้าใจแล้วแต่เจ้าต้องจ่ายเพิ่มข้าต้องการคุกกี้ห้าสิบชิ้นที่เรียกว่าโดนัทช็อกโกแลตชีส เข้าใจแล้วถ้างั้นเรามาให้คนพวกนี้เห็นถึงความแข็งแกร่งของนิกายมือเต่าของเรากันเถอะความยิ่งใหญ่ของพวกเรา อย่า ขอบคุณฉันจะปล่อยให้พวกเธอจัดการ คุณย่า คุณย่า ไม่นะคุณย่า อัก ให้ตายเถอะสัตว์ประหลาดตัวน้อยนี้มีต้นกำเนิดมาจากอะไรแม้แต่อาวุธระดับปฐพีก็เพียงแค่ทิ้งบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นอย่าเพิ่งประมาทเด็กน้อยคนนี้ไม่เพียงแต่มีร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแต่ก็ยังแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยถ้าเจ้าไม่ระวังเจ้าจะเจอปัญหาหนักได้ ให้ตายเถอะผู้โสบอกว่าข้าไม่สามารถวางยานางได้ถ้างั้นข้าจะจับนางทั้งเป็นได้อย่างไร ไม่เป็นไรดูเหมือนว่านางจะไม่รู้วิธีใช้พลัง ดูเหมือนว่านางจะไม่รู้ว่าพลังปราณเราผลัดโจมตีและถักนางและขักกักขังนางและให้นางใช้พลังจนหมดจากนั้นก็รอให้ผู้โสสองจัดการกับเด็กผู้หญิงผมชมพู ไม่เลวสาวน้อยเจ้าเป็นคนพิเศษจริงๆมีดปืนดาบค้อนอาวุธที่ซ่อนอยู่และยาพิษถูกใช้ในทุกวิถีทางส่วนโจมตีส่วนโจมตียังมุ่งในเป้าที่คอข้าด้วยเจ้าช่างโหดเจ้าช่างร้ายกาจจริงๆ สาวน้อยเจ้ามีทักษะในการต่อสู้มากและไม่กลัวที่เผชิญหน้ากับข้าเจ้าต้องเป็นลูกศิษย์หลักของนิกายเจ้าเป็นแน่น่าเสียดายที่เจ้าไม่มีความเชี่ยวชาญในและและที่เต่าไม่ดีเลยข้าขอพูดตรงๆเลยแล้วกันข้าชื่นชมเจ้ามากด้วยคุณสมบัติของเจ้าถ้าเจ้าเข้าร่วมนิกายกุยอี้ของเราเจ้าจะกลายเป็นบุคคลสำคัญที่มีอำนาจในอนาคตอย่างแน่นอน เจ้ายอมแพ้เสียเถอะเจ้าคนหัวโล้นสิ่งที่เจ้าพูดมาล้วนผิดข้าเป็นคนอ่อนแอที่สุดในนิกายของข้าและเหล่าคนที่อยู่เหนือและเหล่าคนที่อยู่เหนือกว่าข้าพวกเขาสามารถฆ่าเจ้าได้ด้วยมือเดียวให้ตายเถอะม่านพลังบัดซบนี่ข้าจำได้ว่าชาติที่แล้วข้าไม่เคยแทงไปแทงผ้าหัวโล้นมาก่อนเลยน่าเสียดายในเมื่อเจ้าไม่ยอมเป็นสาวกของนิกายเราเกรงว่านิกายของเจ้าจะหาทางแก้แค้นของเราในอนาคตข้าทำได้เพียงเดี๋ยวก่อนข้ามีอะไรจะพูดก่อนที่เจ้าจะลงมือคำพูดสุดท้ายท่านอาจารย์ข้ารู้ว่าท่านกำลังดูอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ชายคนนี้ต่างจากที่เราสัญญาไว้ ถ้าหากข้าเอาชนะเขาได้ข้าต้องการรางวัลเพิ่มเป็นสองเท่า วันหยุดหนึ่งเดือนตกลงเคล็ดวิชาเผาผลาญวิญญาณ ใช้รำใช้พลังปราณเพื่อเพิ่มระดับขอบเขตชั่วคราว ถึงถึงยังไงมันก็แค่ชั่วคราวเจ้าไม่มีทางล้มข้าได้หรอก เพื่อวันหยุดของข้าเจ้าคนหัวโล้นชะตาความของเจ้าถูกตัดสินไว้แล้ว เจ้าอย่าได้ประเมินพลังของเจ้าสูงเกินไป ยา การตะโกนอย่างไร้ความหมายทำให้ข้ากังวลเล็กน้อยและความเร็วพลังขอบเขตพลังเพิ่มขึ้นก็เกินความคาดหมายของข้าแต่น่าเสียดายที่ช่องว่างระหว่างขอบเขตพลังของเจ้ากับข้ามันไม่สามารถชดเชยได้จะใช่หรือ